กติกาเป็นสิ่งที่ทำให้การแข่งขันเท่าเทียมเป็นธรรมและปลอดภัย แต่ในบางครั้งช่องว่างเล็กๆก็เป็นข้อได้เปรียบมหาศาล สิบ อันดับวันนี้เราได้รวบรวม สิบ สุดยอดกลโกงในประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ต ไปดูกันชัดๆเลยว่าเขาโกงกันยังไง แล้วแต่ละเรื่องมันสนุกขนาดไหน Let's go อันดับที่ สิบ roll cage ปลอม อย่างที่ได้เกริ่นไว้ว่ากติกาหลายข้อช่วยทำให้การแข่งขันปลอดภัยมากขึ้น แต่บางคนก็เหมือนจะลืมเรื่องนี้ไปครับ ทิมฟล็อก นักแข่ง stock car ระดับตำนานถูกจับได้ในการแข่งปี หนึ่งเก้าห้าสอง สาเหตุก็มาจากที่ roll cage ในรถแข่งของเขา มันทำจากไม้ครับ ก็คือเอาไม้มาทาสีให้เหมือนเหล็ก ที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อลดน้ำหนัก ซึ่งแน่นอนว่าได้ผลจริงครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความปลอดภัย เพราะถ้ากลิ้งมาก็ไม่มีอะไรมา save เลยหลวงพ่อคูณช่วยด้วย แต่ดูเหมือนว่าแกจะไม่ได้สนใจแล้วครับ เพราะนอกจากจะเอาไม้มาทำ roll cage เขายังเอาลิงที่เลี้ยงไว้มานั่งแข่งด้วย เอาสิครับ แล้วยังชนะอีก อะไรวะ พิเรนจริงๆครับ ลิงตัวนี้มีชื่อว่าจ็อกโกฟอกโก นับว่าเป็นลิงตัวเดียวในประวัติศาสตร์โลกยานยนต์ที่เข้าร่วมการแข่งขันเลยครับ อันดับที่ เก้า น้ำหล่อเบรก ในช่วงที่เทอร์โบเริ่มใช้ใน เอฟ วัน ความต่างชั้นด้านสมรรถนะก็เริ่มชัดเจนขึ้น แต่เนื่องจากงบไม่หนาเหมือนทีมอื่นๆ Tyrrell Racing Team เลยยังใช้เครื่อง เอ็น เอ วี แปด สาม ลิตรจาก Ford ครับ เพื่อที่จะสู้ได้อย่างสูสีสิ่งที่ทำได้คือการลดน้ำหนักครับ แต่อุปสรรคมันอยู่ที่ว่ามีการกำหนดน้ำหนักขั้นต่ำไว้ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลกรัม โดยจะชั่งเมื่อของเหลวทั้งหมดถูกเติมเต็ม ทั้งน้ำมันและน้ำหล่อเย็นต่างๆ วิธีการแก้ปัญหา ไม่ใช่สิครับ วิธีการโกงของเขาคือการสร้างระบบหล่อเย็นเบรกขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าแค่มีไว้หลอกกรรมการครับ โดยจะมีถังไว้สำหรับใส่น้ำ ซึ่งตอนแข่งจริงก็ไม่ได้เติมอะไรลงไปทั้งสิ้นครับ แต่ในรอบสุดท้ายของการเข้าพิทจะมีการเติมน้ำและลูกเหล็กจำนวนมากลงไป ให้ได้ตามน้ำหนักที่กำหนด ผลปรากฏว่ามันมักจะมีลูกปืนตกหล่นอยู่ในพิทเลนของไทเรล ทางกรรมการเลยเริ่มสงสัยครับ และมีการตรวจสอบ ท้ายที่สุดแน่นอนครับว่าโดนจับได้ และโดนโทษหนัก ตัดตกไม่ผ่าน qualify ตลอดฤดูกาลแข่งปี หนึ่งเก้าแปดสี่ คือที่แข่งมาตลอดทั้งปีไม่เหลือแต้มเลย ขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก อันดับที่ แปด กรุ๊ป A หลอกๆ กรุ๊ป A กรุ๊ป B และกรุ๊ป C เป็นกติกาที่ เอฟ ไอ เอ ออกมาเพื่อให้ผู้จัดการแข่งขันทั่วโลกนำไปใช้เป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยจะอยู่ในการแข่งขันหลายประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็น Touring Rally หรือ Endurance โดยจะเริ่มใช้กันช่วงกลางยุค แปดสิบ ไปจนถึงต้นยุค เก้าสิบ แล้วแต่รายการครับ อธิบายแบบรวบรัดคือ กรุ๊ป สี่ คือรถสร้าง รถต้นแบบ ไม่ได้กำหนดขั้นต่ำการผลิต กรุ๊ป B คือกึ่งสร้าง เพราะต้องผลิตออกมาอย่างน้อย สองร้อย คัน ส่วนกรุ๊ป A และกรุ๊ป N ก็คือรถโรงงานเลย มีการปรับแต่งน้อยที่สุด กำหนดให้ผลิตออกมามากถึง ห้าพัน คัน ซึ่งต่อมาลดเหลือ สองพันห้าร้อย คันครับ และสุดท้ายมีการเพิ่มกติกา Evolution คือรุ่นต่อยอด กำหนดเอาไว้ที่ ห้าร้อย คัน ในตอนนั้นผู้ผลิตหลายเจ้า พอทำออกมาก็มักจะขายครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเก้าศูนย์ อี สองจุดห้า สิบหก Evolution และ เอ็ม สาม Evolution ซึ่งเอาจริงๆในตอนนั้นทางผู้ผลิตเขาก็ไม่ได้อยากทำออกมาหรอกครับ เพราะมีความเสี่ยงว่าจะขายไม่ได้ เพราะรถแบบนี้ราคามันสูงตามสเปค คือถ้าต้องผลิตเยอะขนาดนี้ ขายเป็นรุ่นธรรมดาจะขายง่ายกว่า ทางวอลโว่เองก็คิดแบบนั้นครับ พวกเขาเลยไปไล่ดูกติกาดีๆ และก็พบว่า เฮ้ย เขาไม่ได้กำหนดให้ขายนี่หว่า แค่กำหนดให้ผลิตก็พอ โดยเหตุนี้ วอลโว่ สองสี่ศูนย์ Turbo จำนวน ห้าร้อย คัน จึงถูกส่งออกไปขายที่สหรัฐ โดยแยก part อัปเกรดใส่ไว้ในท้ายกระโปรง โดยจะมีรถที่ถูกประกอบเต็มระบบแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ คันเท่านั้น ส่วนรถที่เหลือไม่ได้ใส่ของแต่ขายตามสเปคเดิม แล้วถามว่า เอฟ ไอ เอ ไม่รู้เหรอ คือตอนส่งรถเขาก็ไม่ได้มาดูทั้ง ห้าร้อย คันครับ เช็คเอาจากเลขเครื่อง เลขตัวถัง ครบจำนวนก็ถือว่าโอเคแล้ว งานนี้ผู้ผลิตเจ้าอื่นก็ออกมาประท้วงกันเลยครับ เพราะ สองสี่ศูนย์ ในสนามมันเดือดเอาเรื่อง แต่ไม่เคยมีใครเห็นรุ่นนี้วิ่งบนถนนในยุโรป แบบนี้มันแปลกๆ มีพิรุธแน่ๆ กลิ่นมันตุๆ ทำรถครบจริงหรือเปล่า แน่นอนว่าเอาผิดไม่ได้ครับ เพราะถือว่าเป็นไปตามกติกาทุกอย่าง ร้ายกาจจริงๆเลย อันดับที่เจ็ด ถังอวบ ในรายการแข่ง Isle of Man ที ที ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กติกากำหนดให้ใช้ถังน้ำมันขนาดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ลิตร นั่นทำให้มอเตอร์ไซค์ทุกคันต้องเข้าพิทเพื่อเติมน้ำมัน สอง ครั้งจากการแข่ง หก รอบ แต่มิกแกรนท์นักแข่งชาวอังกฤษเข้าพิทแค่หนึ่งครั้งก็สามารถวิ่งจนจบการแข่งได้ ที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่เพราะ อาร์ เอส หนึ่งพัน ของเขามันประหยัดน้ำมันกว่าเพื่อน แต่เป็นเพราะถังน้ำมันของเขามันใหญ่กว่าปกติครับ โดยในช่วงการตรวจสภาพรถ ทีมงานจะยัดลูกปิงปองไว้ในถัง ทำให้เติมได้ ยี่สิบสี่ ลิตรพอดี แต่ในการแข่งจริงมันจะจุได้มากถึง ยี่สิบแปด ลิตร ที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่แค่ถังน้ำมันใหญ่กว่าปกติ แต่ทีมงานเล่นอัดน้ำมันจนถังบางๆมันเป่งออกมาเลยครับ อันดับที่หก อาบน้ำแร่แช่น้ำกรด เอส ซี ซี เอ Trans Am เป็นการวัดกันของ pony car ในตอนนั้น รถที่ใช้แข่งนอกจากความปลอดภัยแล้ว ก็ห้ามปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม ว่าง่ายๆก็คือรถเดิมโรงงานไม่เติมไม่แต่งอะไรเลยครับ โรเจอร์เพนสกีหัวหน้าทีมและมาร์คโดโนฮิลนักขับ มีไอเดียสุดแหวกที่จะทำให้รถเดิมๆวิ่งได้เร็วขึ้น และสิ่งที่พวกเขาทำก็คือการเอาตัวถังเปล่าของคาเมโรไปแช่ในน้ำกรดจนผิวเหล็กของมันบางเฉียบ มันบางจนความแข็งแรงหายไปด้วยเลยเนี่ยสิครับ ทีมงานเลยต้องตี roll cage ใหม่ ให้ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างรถ ซึ่งเยอะกว่ารถทีมอื่นๆ แต่รวมแล้วถือว่าเบากว่าปกติอยู่ดี ตลอดการแข่งขันปี หกเจ็ด รถของทีมเพนสกี้อยู่ในลำดับต้นๆเสมอ และในสนามสุดท้ายโดโนฮิลก็เข้าเส้นชัยเร็วกว่าคู่แข่งถึงหนึ่งรอบเต็มๆ คือมันเห็นผลขนาดนั้นเลยครับ แต่ในตอนนี้นี่แหละครับที่กรรมการเริ่มสงสัย จึงมีการชั่งน้ำหนักรถและพบว่ามันเบากว่ากำหนดถึง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลกรัม พวกเขาตัดสินใจริบชัยชนะคืนจากโดโนฮิล แต่โรเจอร์เพนสกี้แย้งเบาๆว่า เฮ้ยๆ ถ้าทำอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่กลัวว่าเชฟโรเลตจะน้อยใจและไม่ส่งรถเข้าแข่งขันอีกเลย ฮ่าแบล็กเมย์อย่างนี้ทางผู้จัดทรานแอมเลยจำใจยอมครับ มอบรางวัลให้ทีมเพนสกี้และหันไปแก้กติกาสำหรับปีถัดไปแทน แน่นอนว่าทีมเพนสกี้ไม่ได้สนใจอะไรครับ เพราะในปีถัดไปเขาก็ทำแบบเดิมเป๊ะ แต่แนบเนียนขึ้นไปอีกขั้น เพราะรู้ว่ากรรมการจะเพ่งเล็งแน่ๆ โดยรอบนี้เขาส่งรถเข้าแข่งขันสองคัน คันหนึ่งเป็นรถธรรมดา กับอีกคันหนึ่งเป็นรถแช่น้ำกรด และเลือกใช้หมายเลข สิบห้า และ สิบหก เมื่อนำรถเข้าตรวจหลังจากตรวจหมายเลข สิบห้า พวกเขาจะแก้เลขรถเป็น สิบหก เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจรถคันเดิมซ้ำกันสองรอบ รถสองคันจึงผ่านกติกาแข่งขันได้ครับ เทคนิคสับขาหลอก พวกเขายังเอาไปใช้ตอน qualify ก็คือเอารถคันเบาไปวิ่งสองรอบ แต่สลับเลขเหมือนเดิม ผลก็คือพวกเขาคว้าชัยชนะมาได้ สิบ ครั้งจากการแข่ง สิบสาม ครั้ง นอกจากเทคนิคที่ว่าไป พวกเขายังแช่ถังน้ำมันด้วยน้ำแข็งแห้ง และอะซิโทน เพื่อให้มวลของน้ำมันหนาแน่นกว่าปกติ ทำให้เติมน้ำมันได้ ยี่สิบสาม แกลลอนในถัง ยี่สิบสอง แกลลอนครับ บัดซบจริงๆเลย อันดับที่ห้า ปาดฝาคมๆ นวัตกรรมและการโกงเป็นสองสิ่งที่อยู่ใกล้กันมากสำหรับการแข่งขันรถยนต์ ในอันดับนี้เป็นอีกตัวอย่างที่ชัดเจนของการทำตามกติกา แต่ก็สามารถได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ เหตุการณ์ที่ว่าอยู่ในตัวแข่ง แปดห้าศูนย์ บี ที ซี ซี อิดรอนจากสวีเดน ค่ายรถไวกิ้งได้จับมือกับทีมแข่งจากอังกฤษ ทอม วอลคินชอว์ เรซิ่ง หรือ ที ดับเบิลยู อาร์ ปลุกปั้นตัวแข่ง แปดห้าศูนย์ ขึ้นมา ปัญหามีอยู่ที่ว่ากำลังลงพื้นของมันทำได้แค่ที่ สองร้อยหกสิบ บี เอช พี นับว่าน้อยเกินไปถ้าคิดจะแข่งในรายการ บี ที ซี ซี งานนี้ทาง ที ดับเบิลยู อาร์ เลยกลับไปไล่ข้อกำหนดกติกากันใหม่ เพื่อที่จะหาช่องทางเพิ่มแรงให้กับบักอิด กติกา บี ที ซี ซี ในตอนนั้นบังคับให้ใช้ฝาสูบเดิมโรงงาน สามารถขยาย port ให้ใส่วาล์วใหญ่ได้ แต่ห้ามเปลี่ยนองศาวาล์วเด็ดขาด ซึ่งนั่นคือหนึ่งในวิธีการที่จะเพิ่มแรงได้ เอาไงดีล่ะทีนี้ ไม่รู้อะไรดลใจครับ แต่พวกเขาก็คิดวิธีเปลี่ยนองศาวาล์วจนได้ เริ่มต้นจากการตัดครึ่งบนของฝาสูบ และเอาฝา billet มาประกบโดยเพื่อที่จะใส่วาล์วและแคมใหญ่กว่าเดิม ส่วนการแก้องศาวาล์วทำได้ด้วยการเฉือนฐานของฝาสูบออก ทำให้เวลาประกบ หัวมันจะเฉียง และได้องศาวาล์วที่ต้องการ ผลลัพธ์คือกำลังเพิ่มขึ้นไปถึง สามร้อยยี่สิบห้า บี เอช พี แน่นอนว่าผ่านกติกา เพราะเขาไม่ได้แก้องศาวาล์วครับ ก็แค่เฉือนฝาสูบออกไปเท่านั้นเอง จุดประสงค์ที่ผู้จัดตั้งใจให้ใช้ฝาสูบเดิม ก็เพื่อช่วยให้ต้นทุนการทำรถไม่สูงเกินไป ไม่ต้องไปสร้างฝาใหม่แพงๆครับ แต่กลายเป็นว่าค่าบริการตัดต่อฝาสูบของ แปดห้าศูนย์ มันสูงไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ยูโร ซึ่งก็พอๆกับการทำฝา billet ทั้งฝานั่นแหละครับ ก่อนจะไปถึงอันดับต่อไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนให้เราทำคลิปต่อไป อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับท่านผู้เจริญ
มันดีไหม
อันดับที่สี่ เลี้ยวด้วยเบรก ในการแข่ง เอฟ วัน ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด McLaren เอ็ม พี โฟร์ ทเวล เป็นรถที่ใหม่พอๆกับนักขับมิคาฮาคิเนน และดูเหมือนว่ามันจะเลี้ยวได้คมเป็นพิเศษ ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งปี เก้าเจ็ด ทำให้เป็นที่จับตามองเป็นอย่างมาก คู่แข่งในตอนนั้นงงไปไก่ตาตก งงไปเป็ดตาแตก เลยต้องจับผิด แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าแมคลาเรนมันทำได้ยังไงวะ เบื้องหลังความพิเศษนี้ถูกเปิดเผยออกมาเมื่อช่างภาพมือฉมังดาเรนฮีทได้ถ่ายภาพ เอ็ม พี โฟร์ ทเวล ขณะออกจากโค้ง และเบรกหลังของมันแดงฉาน ซึ่งถือได้ว่าผิดวิสัยครับ เพราะโดยปกตินักแข่งจะเบรกก่อนช่วงโค้ง ถ้าเบรกแดงแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเบรกพลาดหรือเบรกช้าเกินไป ซึ่งก็ไม่น่าจะใช่ครับ เพราะเดวิดคูทาร์ตและมิคาฮาคิเนนออกจากโค้งได้คมกริบ ดาเรนจึงหาจังหวะย่องเข้าไปในสนามที่แม็กลาเรน retire และเก็บภาพภายในของ เอ็ม พี โฟร์ ทเวล มา สิ่งที่เขาพบคือมันมีแป้นเหยียบเล็กๆแอบอยู่ทางซ้าย โดยปกติแล้ว เอฟ วัน จะมีแค่แป้นเหยียบสองแผ่นคือเบรกและคันเร่ง กรณีที่ติดไว้สามแป้น ส่วนมากจะเป็นแป้นหลอกสำหรับให้นักขับพักเท้า หรือนักขับบางคนก็ถนัดแบบนั้น ก็จะเหยียบได้แต่ไม่มีผลอะไร อย่างมิคาและเดวิดแกก็ถนัดขับสามแป้นเหมือนกันครับ ซึ่งถ้าเป็นพักเท้าอย่างที่ว่าทำไมไม่ทำใหญ่ๆ จะแอบเล็กๆแบบนี้ไปทำไม มันแปลกๆ ไม่นานผลงานของเขาก็ถูกตีพิมพ์และกลายเป็นที่ฮือฮา ในตอนนี้นี่แหละครับที่ทีมคู่แข่งยื่นเรื่องประท้วงกับ เอฟ ไอ เอ แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะไม่สามารถบอกได้ว่าทำผิดกฎข้อไหนนั่นเพราะพวกเขาก็ยังไม่รู้จริงๆว่าระบบนี้ทำงานยังไงกันแน่ อย่างทีมวิลเลียมเชื่อว่าเป็นระบบไฟฟ้าอะไรสักอย่าง หรือเฟอร์รารี่เชื่อว่าเป็นระบบเลี้ยวสี่ล้อคือเดากันไปมั่วเลยครับตอนนั้น จนสุดท้ายก็มีคนเดาถูกและ เอฟ ไอ เอ ก็ต้องออกมาแบนระบบนี้โดยแจ้งข้อหาว่าเป็นระบบเลี้ยวสี่ล้ออย่างหนึ่ง ระบบนี้จึงถูกใช้ถึงแค่ช่วงต้นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ หลังเรื่องส่าแมคลาเรนออกมาเฉลยภายหลังว่ามันคือระบบเบรก steer หรือชื่อเก๋ๆคือ feeder brake ในจุดเริ่มต้นการทำงานก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยแค่แป้นเบรกเล็กใช้จับล้อหลังหนึ่งข้างซึ่งทางทีมจะ set up สำหรับแต่ละสนามว่าเป็นข้างไหนเพราะเขาก็ไม่ได้ใช้ทุกโค้งครับใช้แค่โค้งที่เป็นปัญหาเช่นสนามนี้โค้งขวาเข้ายากก็จะเซตจับเบรกข้างขวาโดยส่วนมากจะเป็นโค้งยาวความเร็วสูงการเบรกหนึ่งข้างจะช่วยแก้อาการ understeer ได้อยู่หมัด ที่มาซับซ้อนจริงๆก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับคือนักแข่งจะสามารถเลือกได้โค้งต่อโค้งเลยว่าจะเบรกล้อไหน ต้องสั่งเองทีละโค้งครับเพราะถ้าเป็นออโต้จะผิดกติกาทันที ถึงระบบนี้จะถูกแบนแต่ฮาคิเนนก็คว้าชัยชนะมาได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อันดับที่สามสุดยอดนักลักไก่ ว่ากันว่ากติกาการแข่งเนสคายุค เจ็ดสิบ เกือบครึ่งเล่มถูกเขียนโดยสโมกกี้ยูนิคเขียนที่ว่าไม่ใช่เพราะเขาเป็นกรรมการหรือผู้จัดการแข่งแต่เพราะเขาเป็นสุดยอดนักลักไก่ในตำนาน สิ่งที่เขาทำแต่ละอย่างส่งผลให้กรรมการต้องออกมาไล่แก้กติกาปิดช่องโหว่ทีละข้อทีละข้อจนแทบไม่เหลือโอกาสให้โกง ตัวอย่างที่ทำไว้ก็มีตั้งแต่ยัดลูกบาสในถังน้ำมัน หรือรถที่แข่งไม่มีถังน้ำมันแต่ยังวิ่งได้ และในตอนนี้เราขอหยิบเอาหนึ่งผลงานที่น่าจดจำและส่งผลต่อกติกา เนสคา ไปถึงยุคต่อไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เมื่อสโมกกี้ยูนิคเอาเชฟโรเลตชีเวลมาปรับนู่นเปลี่ยนนี่เช่นย้ายจุดยึดของตัวถังกับเฟรมไปหนึ่งนิ้วเพื่อให้ได้ balance ที่ดี แก้ท้องรถให้เรียบอากาศจะได้ไหลง่ายขึ้น รวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแทบดูไม่ออกครับแต่แน่นอนว่าไม่เหมือนกับชีเวลเดิมๆแน่นอน หลังแข่งไปได้ สองสาม สนามสุดท้ายก็โดนจับได้และรถคันนี้ถูกห้ามลงแข่งจนกว่าจะแก้ไขตามกติกา มีเรื่องสนุกสนุกเล่าว่าสาเหตุที่ตอนแรกมันผ่านกติกามาได้เพราะกรรมการโดนหลอกครับ คือตาสโมกกี้เนี่ยตัดเหล็กแผ่นออกมาตามภาพด้านข้างของชีเวล แล้วเอามาครอบให้ดูเลยว่าเนี่ยผมทำตามกติกาเป๊ะๆแต่ด้วยความที่แกมีคดีอยู่เยอะกรรมการก็เลยไม่เชื่อซะทีเดียวครับเลยบอกว่าจะรู้ได้ไงอะว่า template นี้มันถูกต้องอ่ะนะอาจจะทำขึ้นมาเองก็ได้นี่ เขาก็เลยบอกว่า งั้นลองไปหาชีเวลคันจริงมาเทียบดูเลย ปรากฏว่าแถวนั้นมีชีเวลจอดอยู่คันนึงพอดีครับ เลยลองเอาแบบไปทาบกัน ผลปรากฏว่าออกมาพอดีเป๊ะ แบบนี้ก็ไม่ได้โกงนี่ครับ รถคันนี้ก็เลยผ่านกติกามาได้ แต่หารู้ไหมว่าชีเวลคันนั้นถูกสโมกกี้ยูนิคปรับขยับสัดส่วนไว้เรียบร้อย แล้วเอามาจอดล่อซื้อไว้ครับ แสบจริงๆ เรื่องนี้ไม่มีการยืนยันว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่นับจากนั้นเป็นต้นมาทาง NASCAR จะมีการวัดตัวถังของรถแข่งทุกคันด้วย template แบบนี้ครับ เป็น template Official จะทำเกินจากนี้ไม่ได้ อันดับสอง ถัง boost อากาศบวกน้ำมันเท่ากับกำลัง แต่ถ้าต้องการจำกัดกำลังก็สามารถทำได้ด้วยการลดปริมาณอากาศ ดับเบิลยู อาร์ ซี มีการใช้ปากเทอร์โบเพื่อจำกัดกำลังของรถแข่ง แต่ก็มีคนพยายามแหกกฎนี้ พวกเขาคือทีมของ Ford ก่อนเริ่มเราอยากให้ดูภาพด้าน เปรียบเทียบระหว่างตัวแข่งปี สองพันสอง และปี สองพันสาม จะเห็นได้ว่ามีส่วนที่แตกต่างกันอยู่ใช่ไหมครับ ความลับมันอยู่ที่ท้ายรถ เมื่อถอดกันชนออกจะเห็นถังเหล็กหน้าตาประหลาดประหลาด ถังนี้ไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับ แต่มันคือถังอากาศ โดยจะสร้างจากไทเทเนียมแผ่นความหนา สองมิลลิเมตร ความจุ สี่สิบห้า ลิตร โดยจะต่อกับท่อไทเทความยาว สี่ เมตร กว้าง สามสิบ มิลลิเมตร การทำงานคือรถคันนี้จะมีระบบ anti-lag ซึ่งทำให้เทอร์โบอัดอากาศได้ตอนที่คนขับถอนคันเร่ง ในรถแข่งทั่วๆไป ระบบนี้มีไว้เพื่อให้ boost มาทันทีที่นักขับเหยียบคันเร่งครับ แต่ในรถของ Ford เทอร์โบไม่ได้หมุนอัดอากาศไว้เพื่อรอนักขับเหยียบคันเร่งเฉยๆ แต่มันเอาอากาศที่อัดไปชาร์จเก็บไว้ในถังอากาศด้านหลังรถ โดยควบคุมด้วยวาล์วอิเล็กทรอนิกส์ที่รับคำสั่งจาก อี ซี ยู และพอนักขับเหยียบคันเร่งสุด วาล์วอากาศก็จะเปิดให้ boost ที่เก็บไว้ในถังไหลเข้าไปในเครื่อง ทำให้เครื่องใช้อากาศได้เต็มที่ โดยไม่ถูกจำกัดกำลังจากปากเทอร์โบเป็นช่วงสั้นๆครับ ระบบนี้ทำให้รถมีกำลังมากขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าเสียดายที่อาวุธลับชิ้นนี้ถูกแบนหลังการแข่งไปได้สามแรลลี่ แต่ทาง เอฟ ไอ เอ ไม่ได้แจ้งสาเหตุ เพราะถ้าว่ากันด้วยกติกาทำแบบนี้มันไม่ได้ผิดครับ คือคุณก็ไม่ได้ห้ามเก็บ boost นี่ ปากเทอร์โบผมก็ยังใส่ไว้ อันนี้ทีมฟอร์ดไม่ได้กล่าวนะครับ แต่ก็นั่นแหละถอดออกไปตามระเบียบ อันดับที่หนึ่ง มายากลจากพี่โต ในการแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี ยุคกรุ๊ป เอ ทางผู้จัดมีการบังคับให้ทุกทีมต้องติดตั้งปากเทอร์โบเพื่อจำกัดอากาศขาเข้า ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อคุมกำเนิดม้าไว้ไม่ให้เกิน สามร้อย ตัว คือกลัวว่ารถแข่งยุคนี้จะไปซ้ำรอยกับกรุ๊ป บี คือแรงจนเอาไม่อยู่ครับ วิศวกรของทีมโตโยต้ายุโรปค้นพบช่องว่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยปากเทอร์โบของพวกเขาหากดูจากภายนอก ต่อให้ชำนาญแค่ไหนก็ดูไม่ออกว่าโกง คือในการวิ่งจริงรถของพวกเขามันแรงผิดหูผิดตาชาวบ้าน เบื้องหลังมายากลครั้งนี้ได้มาจากแหวนจานสปริง ซึ่งเปลี่ยนรูปเมื่อเหล็กรัดจากด้านนอกถูกขันให้แน่น นั่นทำให้ปากเทอร์โบจะเคลื่อนตัวเข้ามา ห้า มิลลิเมตร และเชื่อหรือไม่ว่าพื้นที่เล็กๆแค่นี้ก็ทำให้ได้ม้ามากเพิ่มถึง ห้าสิบ ตัว แม็กโมสลีประธานบริษัท เอฟ ไอ เอ ในขณะนั้นถึงกับกล่าวว่ามันเป็นการโกงที่ซับซ้อนที่สุดในวงการมอเตอร์สปอร์ตนับจากช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา นั่นเพราะเมื่อกรรมการต้องการจะตรวจสอบ การคลายแหวนรัดออกจะทำให้ปากเทอร์โบเคลื่อนกลับมาในตำแหน่งที่ผ่านกติกา คือคิดมาดีมาก แต่ที่มาโป๊ะแตกก็เป็นเพราะเจ้าหน้าที่เจอรอยแปลกๆจากปากเทอร์โบ เลยขอรื้อดู ผลก็คือเป็นอย่างที่ว่าครับ ถึงจะเนียนจริง แต่ก็ยังโดนจับได้ และผลที่ได้ก็คือทีมโตโยต้าโดนแบนไปในการแข่งปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ